คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาที่สุดแสนจะสำคัญสำคัญนะครับของ Underwater นั่นแหละครับ และตอนดูก็อย่าลืมใส่ Ophtus Zero แว่นสำหรับเกมเมอร์และคนรักหนังโดยเฉพาะ ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อรุ่น Zero ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป พร้อมส่วนลด หนึ่งร้อย บาท
The pressure? Liquefy.
ลึกลงไปที่ร่องสมุทร Mariana ร่องสมุทรยอดฮิตของหนังสยองใต้ทะเล สถานีวิจัยและแท่นขุดเจาะ Kepler แปดสองสอง ของบริษัทเทียนอินดัสทรีได้ถูกแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ปะทะจนเสียหายอย่างหนัก วิศวกรเครื่องกลชื่อโนราไพรส์และเพื่อนร่วมงานของเธอจึงมุ่งหน้าไปยังยานชูชีพ แต่ทั้งสามคนก็ค้นพบว่ายานชูชีพถูกปล่อยออกไปหมดแล้ว เหลือเพียงกัปตันที่ชื่อลูเชียนเพียงคนเดียวที่ยังอยู่ที่นั่น พวกเขาพยายามติดต่อกับพื้นผิวแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จากนั้นลูกเรือก็เปิดเสียงจากเทปบันทึกฟัง ในนั้นมีเสียงของลูกเรือคนอื่นๆ ที่ถูกโจมตีโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับ มีเพียงเสียงคำรามลั่นไม่กี่วินาทีก่อนที่เทปนั้นจะจบลง
What the hell was that noise?
สิ่งที่พบเจอทำให้ทุกคนไม่สบายใจ กัปตันจึงเสนอให้ทุกคนใส่ชุดแรงดัน และเดินบนพื้นมหาสมุทรเป็นระยะทางหนึ่งไมล์เต็มๆไปยังสถานีโรบัคหกสี่หนึ่ง โดยหวังว่าจะขึ้นไปยังผิวน้ำได้จากที่นั่น ระหว่างทางพวกเขาก็ต้องเผชิญกับแรงดันมหาศาลของมวลน้ำที่โถมทับเข้ามา ชนิดที่ว่าถ้าชุดเกิดชำรุดแม้แต่เพียงนิดเดียว ก็สามารถบดขยี้ร่างกายให้เป็นชิ้นๆได้ในพริบตา ในขณะเดียวกัน ลูกเรือที่รอดชีวิตก็เห็นสัญญาณขอความช่วยเหลือจากยานชูชีพด้านล่าง จึงส่งคนไปสำรวจเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตในนั้น แต่พอไปถึงสิ่งที่พบกลับเป็นซากศพในซากปรักหักพัง และพริบตานั้นเอง สิ่งลึกลับชนิดหนึ่งก็พุ่งออกมาจากหลังศพเข้าโจมตี พวกเขาฆ่ามันตายแล้วนำกลับมาบนสถานี ก่อนจะทำการตรวจสอบและพบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตสุดสยองที่ไม่เคยมีใครพบมาก่อน และมันไม่ได้มาเพียงตัวเดียว Underwater เริ่มต้นมาเหมือนจะเป็นหนังภัยพิบัติใต้ทะเลครับ แต่กลับหักมุมกลายเป็นหนังสัตว์ประหลาดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย เรื่องนี้นำแสดงโดยคริสเตน สจวตครับ ซึ่งถือเป็นการพลิกบทบาทใหม่อีกครั้ง ในบทหญิงแกร่งที่ต้องนำทีมเอาชีวิตรอด ท่ามกลางพื้นที่ที่แค่เดินหรือหายใจก็ยังลำบาก และสัตว์ประหลาดที่มีส่วนผสมของความลึกลับน่ากลัวและคุ้นเคยอย่างไม่น่าเชื่อ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถ่ายทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วครับ และมีอันต้องเลื่อนฉายออกไปเนื่องจากทางดิสนีย์ได้เข้าซื้อ twentieth Century Fox แต่ในที่สุดหนังเรื่องนี้ก็ออกฉายในโรงภาพยนตร์ ซึ่งคำวิจารณ์ก็ออกมาแบบกลางๆนะครับ ไม่ดีไม่แย่ ตัวหนังมีแอคชั่นตั้งแต่เริ่มเรื่องเลย และก็ไม่มีการเปิดเผยให้เห็นตัวมอนสเตอร์ หรือบ่งบอกว่ามันเป็นภัยคุกคามขนาดไหน เรียกได้ว่าสร้าง suspense จนถึงตอนท้ายๆเรื่อง จึงจะออกมาให้เห็นกันแบบเต็มตัว ซึ่งบอกได้เลยว่าพอออกมาเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ให้คนดูได้แปลกใจกันครับ เปิดแฟ้มมอนสเตอร์ตอนนี้จะพาคุณลงร่องลึกใต้มหาสมุทรที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมตร ไปดูที่มาที่ไปของสัตว์ประหลาดจากเรื่อง Underwater มฤตยูใต้สมุทรกันครับ intro มา ว่ากันว่ามอนสเตอร์ในเรื่องนี้อาศัยอยู่ในชั้นหินที่ก้นทะเลครับ และการขุดเจาะของพวกมนุษย์ก็ได้ไปรบกวนพวกมันเข้านำไปสู่แผ่นดินไหวลึกลับที่ทำลายฐานขุดเจาะไปกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บีบให้ลูกเรือต้องหาทางมุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ระหว่างทางพวกเขาก็พบเข้ากับฝูงปลาประหลาดขนาดยักษ์ รูปร่างหน้าตาคล้ายคนและดุร้ายกระหายเลือด อาปากกลืนเหยื่อที่เป็นมนุษย์วัยผู้ใหญ่ได้ทั้งเป็น ว่ายน้ำรวดเร็วจนแทบมองไม่ทัน แถมยังแข็งแกร่งจนสามารถฉีกชุดประดาน้ำในเรื่อง ซึ่งดูๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นกึ่งๆชุด Power Armor จนขาดกระจุยได้ เป็นบางครั้งครับ ถ้าเป็นของนางเอกนี่ทำไม่ได้ ตัวละครในเรื่องเนี่ยมีการตั้งทฤษฎีกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่พื้นมหาสมุทรได้ทำให้เกิดสะพานเชื่อมระหว่างระบบนิเวศที่พวกมันอาศัยอยู่ และระบบนิเวศของส่วนอื่นๆของมหาสมุทร ซึ่งพอฟังดูเนี่ยเหมือนหนังเขาพยายามจะสื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นต้นเหตุครับ เราขุดค้นและฉกฉวยทรัพยากรจากมหาสมุทรมามากเกินไป และตอนนี้มหาสมุทรก็กำลังจะเอาคืน มอนสเตอร์ใน Underwater เนี่ยหน้าตาน่ากลัวดีนะครับ พวกมันมีโครงร่างเหมือนกับปลาผสมคนครับที่ผอมเห็นกระดูก ผิวเนื้อสีซีดขาวดูแย่ๆเหมือนกับก้อนวุ้น ดูแล้วผ่านการออกแบบมาพอสมควรเลยนะเนี่ย รูปร่างของมันหลายๆส่วนเนี่ยก็ดูคล้ายกับมอนสเตอร์จากหนังเรื่องอื่น และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ถ้าคุณผู้ชมท่านใดเคยใช้เวลาว่างไปกับการเข้า Google เพื่อ search ดูพวกไอ้รูปสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้ทะเลเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกคุ้นๆกับหลายๆส่วนของเจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับ ทั้งร่างยาวเรียวเหมือนกับปลา oarfish ไอ้ที่บ้านเราเขาเรียกว่าปลาพญานาคนั่นแหละครับ ผิวขาวเป็นวุ้นเหมือนกับแมงกะพรุน ตาที่มีฝ้าเหมือนกับฉลามครุยน้ำลึก และฟันยาวแหลมคมเหมือนกับปลาแองเกลอร์ นอกจากสัตว์จริงๆแล้วเจ้าตัวพวกนี้ยังมีส่วนประกอบหลายส่วนที่ไปละม้ายคล้ายคลึงกับเจ้าเอเลี่ยนของริดลีย์สกอต และตั้งแต่ร่างทารกของพวกมันที่ดูยึกยือน่าขนลุก ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งลูกเรือของยานนอสโตรโมในเอเลี่ยน และลูกเรือของฐานขุดเจาะเคปเลอร์ได้เจอก่อนที่จะเจอกับป้าป้ามาม่าของพวกมัน ที่บ้าคลั่งกระหายเลือดแบบไม่มีเหตุผล ไม่แพ้เจ้าซีโนมอร์ฟเลยครับ และฉากไล่ล่าของทั้งสองเรื่องเนี่ยก็ดันเกิดขึ้นในพื้นที่มืดๆแคบๆน่าอึดอัดเหมือนกัน แถมบริษัทเทียนอินดัสทรีที่เป็นเจ้าของแท่นขุดเจาะเนี่ยยังดูจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลพวกนี้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรครับเพื่อช่วยลูกเรือเลย นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยคงจะคิดว่าไอ้บริษัทเนี้ยตั้งใจตามหามอนสเตอร์พวกนี้โดยไม่สนความเป็นความตายของลูกจ้าง เหมือนที่บริษัทเวแลนด์ยุทธนิในเรื่องเอเลี่ยนชอบทำนั่นแหละ ก็อย่างที่บอกล่ะครับ อะไรๆเนี่ยมันคลับคล้ายคลับคลากันมาก จนนักวิจารณ์หลายคนเนี่ยแอบแซะว่าจริงๆแล้ว Underwater เนี่ยก็คือเอเลี่ยนเวอร์ชั่นใต้ทะเล คือจะบอกว่าลอกเข้ามานั่นแหละครับ แต่ส่วนตัวแอนนิกเนี่ยเชื่อว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ครับ พวกงานครีเอทีฟทั้งหลายเนี่ยดึงแนวคิดกันไปใช้เป็นว่าเล่นอยู่แล้ว มันจะมีอะไรเหมือนกันบ้างเนี่ยก็ไม่แปลกครับ เขาถึงได้เรียกว่าแรงบันดาลใจยังไงล่ะ แต่คำถามก็คือเจ้า monster ใน Underwater เนี่ยมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอที่เอเลี่ยนไม่มีหรือเปล่า คำตอบคือมีครับ เพราะนอกจากมอนสเตอร์ลูกกระจอกที่ออกมาไล่กินพวกนางเอกแล้ว Underwater ยังเก็บตัวเจ๋งๆไว้เซอร์ไพรส์คนดูตอนท้ายเรื่องด้วยครับ นั่นก็คือเจ้ามอนสเตอร์ตัวสุดท้ายที่ใหญ่โตมโหระทึกกว่าตัวอื่นนับพันเท่า เรียกได้ว่าเป็นเทพเจ้าของไอ้พวกนี้ก็คงจะไม่ผิดนะครับ หน้าตาของมันมีหนวดยุบยับและดูเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อให้ดูใหญ่เป็นพิเศษในจอภาพยนตร์ ถ้าไอ้พวกตัวเล็กๆว่าน่ากลัวแล้ว ไอ้ตัวนี้นี่ก็น่าจะทรงพลังกว่าเป็นพันเท่า บดขยี้เผ่าพันธุ์มนุษย์ได้สบาย และถ้าคุณคิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะมันดันไปดูคล้ายกับมอนสเตอร์ที่มีชื่อเสียงที่สุดตัวหนึ่งแล้วก็คุณเดาไม่ผิดหรอกครับ ทางผู้กำกับของหนังอย่างวิลเลียมยูแบงค์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อตอนต้นปีนี้ตอนช่วงที่หนังออกฉายว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจในการสร้าง Underwater มาจากเรื่องราวของ cthulu ว่าแต่ cthulu คืออะไรล่ะ อะไรคือ cthulu ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าแอนนิกเนี่ยไม่ได้ติดตามเรื่องราวของพี่หมึกตัวนี้มามากนะครับ สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าเรื่องราวในซีรีส์นี้เนี่ยอ่านแล้วมันจิตตกสุดๆไปเลยครับ ต้องขออภัยคนที่ request กันมาด้วยนะครับ ขอเวลาเตรียมใจสักนิดนึง cthulu คือเทพเจ้าแห่งสายน้ำที่ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกในเรื่องสั้นสยองขวัญ The Call of Cthulhu ของ เอช พี Lovecraft นักเขียนแนวจักรวาลสยองขวัญหรือที่เรียกกันว่า Cosmic Horror ที่เน้นเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับสิ่งลี้ลับทรงพลังในเอกภพโดยไม่มีอำนาจใดๆไปต่อกร จริงๆก็อย่าว่าแต่สู้เลยครับ แค่พยายามจะทำความเข้าใจมันหัวแล้วก็ระเบิดแล้วครับ ในเรื่องสั้น Lovecraft บรรยายภาพของเจ้า cthulu ไว้ว่ามันคือ monster ที่มีโครงร่างคล้ายๆกับมนุษย์ แต่มีส่วนหัวคล้ายหมึกยักษ์ และมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยหนวด ทั้งร่างกายปกคลุมไปด้วยเกล็ด เท้าทั้งสี่มีกรงเล็บยาวและมีพังผืด และมีปีกขนาดใหญ่อยู่บนหลังของมัน พูดง่ายๆคือเหมือนปลาหมึกผสมมังกรผสมคนครับ ว่ากันว่ามันตัวสูงหลายร้อยเมตรเลยทีเดียว cthulu เป็นเจ้าของนครใต้สมุทรที่ผมจะให้ท่านผู้ชมเดาว่าชื่อของมันอ่านว่าอะไรนะครับ หมดปัญญาจริงๆครับ ใครก็ได้ช่วยด้วย นครนี้ปกคลุมไปด้วยเมือกโคลนและสาหร่ายดูน่าสยดสยอง ว่ากันว่าทุกวันนี้ cthulu หลับไหลอยู่ใต้นคร และเมื่อใดที่มันตื่นขึ้นมา มนุษยชาติก็
お前はもう死んでいる。何？
ใครที่เคยอ่านตำนานของ cthulu ก่อนดู Underwater ก็น่าจะเหวอไปตามๆกันเลยล่ะครับ และไอตัวใน Underwater เนี่ยมันใช่ cthulu หรือเปล่า คำตอบก็คือ อืม ก็ไม่เชิงครับ จริงๆแล้วใน Special Feature ของ ดี วี ดี หนังเรื่องนี้เนี่ยมีเอ่ยถึงชื่อของ monster ทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ไว้ด้วยครับ เจ้าตัวเล็กเนี่ยชื่อว่า Clinkers หรือปรสิตที่เกาะอยู่บนสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่กว่า ถ้าถามว่าเกาะอะไร ก็คือเกาะเจ้าตัวใหญ่ที่ทางผู้กำกับตั้งชื่อไว้ว่า Behemoth ซึ่งแปลว่าใหญ่ยักษ์ ให้มันสมกับที่มันเป็นบอสใหญ่ของเรื่อง โดยที่คนที่เข้าไปดูหนังไม่ได้เฉลียวใจเลยว่าจะได้มาเจอร่างเสมือนของ cthulu ในเรื่องนี้ แอนนิกใช้คำว่าเสมือนนะครับ เพราะว่าจะให้ว่ากันจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ cthulu ซะทีเดียว เนื่องจากตอนแรกเนี่ยผู้กำกับไม่ได้ตั้งใจจะให้ Underwater เป็นหนัง cthulu ครับ เขาให้สัมภาษณ์ไว้กับเว็บไซต์ Bloody Disgusting ว่า ตอนที่ทีมงานเขียนบทหนังสยองขวัญเรื่องนี้ ตัวบอสใหญ่ไม่ใช่ cthulu เลยแม้แต่น้อย มันเป็นแค่อสูรกายใต้ทะเลตัวใหญ่ตัวหนึ่งเท่านั้น แต่หลังจากปรับแก้ดีไซน์การออกแบบรูปร่างหน้าตาของเจ้าเบเฮมอธอยู่เป็นปี ทำไปทำมาก็เริ่มรู้สึกครับว่าเรื่องราวของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความลึกลับมากกว่าที่คิด เรียกได้ว่ามีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้รับคำตอบ เออ ทำเองงงเอง ในที่สุดยูแบงก์ก็เลยคิดขึ้นได้ว่าถ้ามันลึกลับขนาดนี้แฟนๆของ Lovecraft จะต้องชอบมันแน่ ก็เลยทำให้มันเป็น Lovecraft ไปเลยดีกว่า ด้วยความที่นิยายต้นฉบับ The Call of Cthulhu เนี่ยเขียนมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด แล้วครับ ก็เกือบร้อยปีแล้วล่ะนะ มันจึงได้เข้าไปอยู่ใน Public Domain หรือสาธารณสมบัติของสหรัฐเป็นที่เรียบร้อย ยูแบงค์และทีม Visual Effect ของเขาจึงสามารถนำดีไซน์ของมันมาปรับใช้ใน Underwater ได้อย่างเต็มที่ แต่นอกเหนือจากรูปลักษณ์ของ cthulu ในตอนท้ายเรื่องแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีการดัดแปลงเอาเรื่องราวใดๆของ Lovecraft มาใช้เลย จากนั้นดิสนีย์ก็ได้ซื้อ Fox และเอาโปรเจกต์ Underwater ไปดองเค็มอยู่นาน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแม้แต่ตัวผู้กำกับเองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนังของเขาหรือเปล่า แต่ในที่สุดดิสนีย์ก็ปล่อย Underwater ออกมาในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ โดยไม่ให้แฟนๆของ Lovecraft ระแคะระคายแม้แต่นิดเดียว ซึ่งทางยูแบงก์เองเขาก็บอกว่าเขาอยากจะขอบคุณทีมการตลาดที่ช่วยเก็บความลับนี้เอาไว้อย่างสุดชีวิต เพราะพี่แกเชื่อว่าในการที่จะทำหนังคารวะ cthulu ที่ดีได้เนี่ย เราจะต้องไม่บอกครับว่ามันเป็นหนัง cthulu เพราะมันจะทำให้ความน่ากลัวและความลึกลับของสิ่งที่เราไม่รู้หายไปจนหมด แถมยังอาจจะโดนแฟนๆแอนตี้ตั้งแต่ยังไม่ดูก็ได้ เพราะจักรวาลนี้มันระดับตำนานมากครับ หุ้ยพูดแล้วขนลุกเกลียว แต่ด้วยการเงียบแล้วปล่อยให้คนดูไป เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะ น่าจะทำให้คนดูเซอร์ไพรส์ได้มากกว่า ยิ่งใครที่เคยรับรู้เรื่องราวของ cthulu มาบ้างเนี่ย ก็น่าจะ get ในหลายๆส่วนที่ยังคงปริศนาของเรื่องได้ทันที ก็ว่ากันไปล่ะครับ แต่สำหรับใครครับที่เป็นแฟน Lovecraft ก็อาจจะต้องไปพิสูจน์กับตัวเองแหละครับว่าที่ตายูแบงค์ว่ามาเนี่ยมันจริงแท้หรือเป็นแค่ราคาคุยเฉยๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยใช้ทุนสร้างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงจนเสียแหละครับสำหรับหนังสัตว์ประหลาดในทุกวันนี้ที่ไม่ได้เป็นหนังไคจู และถ้าดูจากผลงานใน Box Office ก็อาจจะเรียกไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้ามองในแง่ดี การที่จะมีหนังสัตว์กินคนทุนสร้างตั้ง ห้าสิบ ล้านออกมาโลดแล่นในจอเงินในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆเลยครับ ถ้าไม่นับหนังสุด epic อย่าง The Snake ก็คงมีแต่ Underwater เรื่องเดียวนี่แหละครับ โดยเฉพาะแฟนๆของ Lovecraft ที่ซื้อตั๋วมาดูเรื่องนี้ ไม่ว่าจะชอบจะเกลียดหรือจะรู้สึกเฉยๆกับหนัง ก็ต้องยอมรับล่ะครับว่ามันคือการปรากฏตัวของ cthulu ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาบนจอภาพยนตร์ เพราะมันไม่เคยมีนั่นเอง สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากจะตามไปดูพวก concept art หรือเบื้องหลังการออกแบบแรกๆของเจ้า monster ที่ตายูแบงค์แกพูดถึงก็ไปหาดูได้จาก ดี วี ดี Blu-ray หรือไม่ก็ดาวน์โหลด Digital เอช ดี จากทาง Google Play หรือทาง Amazon กันได้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe และแวะเวียนไปสนับสนุนกันได้ที่ Patreon ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ